วันนี้มาส่งเบสขึ้นรถนะคะ เบสไปอยู่บ้านหลังใหม่ เบสไปอยู่บ้านหลังใหม่ มีเด็กอ้อนกินขนมนะคะ
ไม่ให้
แม่แม่จ๋า
ไม่ใช่ของเบส
นี่ขนมมาส่งเบสครับก่อนครับก่อนครับก่อนครับ เสียงเสียงเสียงอีกเสียงอีก
ของเบสนะของเบส
ครับผมเก่งครับลูก
เบสเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
อ่ะเดี๋ยวป้อนขนมน้องก่อนนะคะแม่แม่จ๋า
เดี๋ยวค่อยเอาไป
อ่ามีเด็กดื้อจะขึ้นรถแล้ว
เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
อ่าวันนี้เอาห่อใหญ่มาให้เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวพี่มาก่อน เออเดี๋ยวพี่ปอไปให้นะพี่ปอไปให้
อ่ะสวัสดีครับครับครับก่อนเสียงเสียงลูกเสียง
ลองเอาตุ๊กตา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเสียงก่อนเลยเสียงก่อนเสียง อ้าวเก่งเก่งครับลูกเก่ง
โอตา ตุ๊กตา
อ่ะเก่งครับเดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
มาหาสอง
เต็นท์เด็
เป็นเด็กดีนะครับ
เร็ว
ทำไมไม่ซื้อเชือกมาใส่เต็นท์อ่ะ
เป็นเด็กดีนะ ร่างกายแข็งแรงนะครับ
จ้าจ้า
ครับลูก
โอ้ยทานไปเยอะแล้ว ไม่มีของหนู
คุยกินขนม หิวขนม
<laughs> ให้เบสคนเดียวนะลูกเนาะ
หิวขนม ครับลูกครับ
ครับก่อนครับ เออเก่งครับลูกเออ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกนี่ย่านี่นี่
ช้างกินไดโนเสาร์ <laughs> ช้างกินไดโนเสาร์
กินนมไดโนเสาร์
ช้างกินไดโนเสาร์นะวันนี้น่ะ
ไอตาเจ้าตาอะไร
ช้างกินไดโนเสาร์ซื้อขนมมาป้อนมาส่งหนูไม่ได้มีเวลามาหาเลยครับ
ไอ้บ้ามึงเป็นกระเทยหรือไงเนี่ย
ครับลูกทำไมตาเศร้าจังเลย
แล้วอะไรอ่ะ โอตามานี่เร็ว
ตาเศร้าจังเลย
ไม่อยากไป
ไม่ ไปสองเร็ว
ไม่อยากไปเหรอลูกครับก่อนเสียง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 เออเก่งค่ะมีเด็กอ้อนกินขนมนะคะแม่แม่จ๋า เสียงก่อนเสียงเอ้ยเสียง
เอาไปวะ เอาไปจะไปเสียหาไหน
เสียงไม่ไม่เสียงก่อน
ไป เออ
เออหิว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  หิวหิว เออหิว เอาแม่กินด้วยเนาะ แม่กินด้วยเนาะ พี่ปอมาแย่งแล้วพี่ปอ พี่ปอมาแย่งเบ็ดแล้วเออไม่ให้ไม่ให้ ครับลูก
ไม่ไปไหนแล้ว
ขอบคุณครับก่อนสวยสวย สวยยังสวยยังสวยก่อนเสียงเสียงด้วยเสียง เอ้า โอ้ยอ้อนกิน เออมือเนาะมือเนาะ โอ้จะหมดแล้วจะหมดแล้วโอ้ เป็นเด็กดีแล้วลูกเด้อ เดินทางปลอดภัยนะครับ ครับ ทางนู้นก็หมอจะมาทางนี้ก็จะไป อยากอยู่ส่งขึ้นรถก็อยากอยู่ คุณหมอก็จะถึงแล้วนี่
แล้วเจ้าของช้างไม่อยู่เหรอ
เขาไปธุระ
ไปนู่นแล้วโป้มันจะไปเอาตุ๊กตาไหนรถแล้ว
ไปไปเอาตุ๊กตาเอง
นี่ขนมช้างกินไดโนเสาร์นะคะแม่แม่ อ่าเก่งครับลูกขอบคุณครับก่อน เออหิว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 คิดถึงไหม คิดถึงไหม คิดถึงไหมลูก โอ้ยดูสิโลเรียไหม ดูมันโรเรียใช่นี่ ดูมันโรเรียใช่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะคุณยายจ้า
เอา อ่อนอ่อนอ่อนกินนะคะ
กำลังเตรียมขึ้นรถค่ะ เดี๋ยวกางเต็นท์อยู่ค่ะยาย
เออเก่งลูกเก่ง
มานี่มานี่มานี่
ครับก่อนสวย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 เสียงเออโอ้มาเอ้ยอยู่
ใช่ค่ะ
อ่อนกิน
ยี่สิบบาทแป๊บเดียว
ไปหมดบ้านค่ะ
เหลือช็อกโกแลตอีกเนาะเอาไว้กินในรถด้วยเด้อลูกเด้อ เด้อ หมดไปหลายห่อเลยเด้ช็อกโกแลต
แต่ควานเต้ยดูเฝ้าดู
แต่เต้ยไปอยู่
หมดแล้วครับลูก ครับก่อน
เมื่อวานกลับมาก็ร้องอยู่
เออเสียงเสียงเสียงอีกเสียงเออเยอะ ว่าแต่มีของกินสั่งได้หมดหมดแล้วนะคะหมดแล้ว หมดไปหลายห่อแล้ว
จ้า
ช็อกโกแลตด้วย ให้กินแล้วก็เอาไว้ไปกินในรถด้วย
แม่พลอยไม่ร้องแล้วค่ะ แม่พลอยแม่แม่พลอยไม่ร้องค่ะ
เม็ดร้อยอยู่นี่แหละ
ไม่ค่ะ
ครับก่อน
ไม่ร้องค่ะ
ขอบคุณครับ เสียงอยู่ไหนเสียงก่อนเสียงหาย
ฮัลโหลจ้า
เก่งครับลูก
ค่ะ
เก่งครับอ่าเดินทางปลอดภัยเด้อ ขอบคุณครับหมดแล้วเด้อหมดแล้วเอาไว้ไปกินในรถนะคะ ไว้ไปกินในรถให้พี่ปอให้กินนะคะ หมดแล้วนะคะแม่แม่หมดไปตั้งหลายห่อเลยนะคะ
จ้าจ้าเดี๋ยวหนูโทรเบอร์มาให้
อันนี้ เหลือไว้ให้น้องไปกินในรถ
จ้าจ้า
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน
โทรเบอร์นะคะแป๊บนึง
ครับเก่งค่ะเออหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วบุ๊บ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 ว้า
รถใคร
ถามว่า
หมดแล้วเดินทางปลอดภัยนะครับเด้อ
เอ๊ะ เอกลินเอ ที่ไอ้ที่ไผ่ป้องอ่ะ
โอ้ มาส่งเบสนะคะไปอยู่บ้านหลังใหม่ ไปอยู่ที่ไหนนะ
กระบี่
ไปอยู่ที่กระบี่นะคะโอ้ยคุณซับก็มาจากกระบี่นะคะ
เอาลึกเอาลึก
เบสก็จะไปอยู่กระบี่
อำเภอเอาลึก
อำเภออาวลึก
อ่าวลึก
อาวลึกไปแล้ว <laughs> ได้ทาง ไปแล้ว
อำเภอเอาลึกอยู่
ฮัลโหลจ้า
อยู่วัด อยู่อยู่วัด
ค่ะ รถอ่ารถพาย
มหาธาตุ วัชิระ
อุ้ย
ป๋องค่ะ
วัชิระมงคล
วัชิระมงคล เดินทางปลอดภัยนะคะโอ้ยได้ทานอิ่มแล้วไปเลยนะคะ
มหาธาตุ
อ่ะเดี๋ยวไม่ได้อยู่ส่งน้องขึ้นรถเลยนี่นี่นี่มาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกไหม
จ้า
ไอ้ยะเสียงอยู่ไหน
แต่ลองลอง
ไม่ดัง ไอ้
ค่ะค่ะ
เอาต้องให้รางวัลนะคะแม่แม่เสียงดังแล้ว
โอ้
หมดไปเยอะแล้ว
ทำใจ
อ่าไว้ไปทานในรถด้วยนะคะลูก
ระยะหนึ่งก็ยังทำใจไม่ได้ค่ะยาย
คิดถึงหนูนะ ครับ
แม่พลอยแม่พลอยควานวิทย์อยู่ดูแลที่นี่ค่ะเดี๋ยวหนูจะฝากควานเต้ยควานเต้ยไปอยู่ดูแลที่นู่น
เลี้ยงง่ายๆโตเร็วๆนะครับ เป็นเด็กดีรู้ไหม ไปอยู่ไกลเลยไปอยู่บ้านหลังใหม
ค่ะควาน่เต้ยไปอยู่กับน้อง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะลูกเดินทางปลอดภัยนะ
ไม่ได้กลับค่ะควานต้องอยู่เลยค่ะเพราะว่าน้อง
ครับน่า อาลาแม่แม่ก่อนสวัสดีครับแม่แม่ก่อนขอบคุณครับก่อน เสียง เสียง ขอบคุณนะคะ นี่นะคะเด็กดื้อนะคะจะไปอยู่ที่อ่าวัดอะไรนะ
เมื่อคืนหนูยังไม่ได้นอนเลย
อยู่ที่กระบี่นะคะไปอยู่ที่วัดนะคะไปอยู่บ้านหลังใหม่ อยู่กับน้องมานะคะก็อ่า เห็นน้องมาตั้งแต่อ่าน้องเด็กนะคะคุณแม่ ตอนนี้ก็อ่าเขาก็จะไปอยู่อ่าที่ใหม่นะคะบ้านหลังใหม่ อ่าน้องเบสนะคะเป็นเชือกแรกนะคะที่อ่าหนูได้มาสัมผัสอยู่กับช้างนะคะคุณแม่ทำให้มีอ่าความรักนะคะความผูกพันกับน้องด้วยนะคะคุณแม่จ๋า ครอบครัวของน้องอ่าเมษาภูเบศนะคะคุณแม่ อ่าก็จะอยู่กับน้องนะคะตั้งแต่น้องอายุอ่า ขวบกว่านะคะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้กี่ขวบแล้ว
สองขวบกว่า
สองขวบกว่าแล้วก็อ่าอยู่กับน้องมาปีกว่าๆแล้วนะคะคุณแม่โอ้ยดีใจเอาไว้ไปทานในรถนะคะลูกเอาไว้ไปทานในรถนะคะ
มันก็จะหมดก่อนขึ้นรถนี่แหละ
<laughs> เอาอีกเหรอโอ้ยใจอ่อนหรือเปล่านี่ <laughs> อ่ะอีกก็ได้อ่ะ
อ้อนกินวันนิ้วหมดลังเลย
อ่ะ ครับก่อนครับก่อน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมือเร็วด้วยนะ ครับครับก่อนครับก่อนเสียง ดังยังยังไม่ดัง เอ้า
โอ้ออนแก๊สทางวันหนองเบ็ด
<laughs> สั่งได้นะคะถ้าอยากกิน
นี่
สั่งได้นะคะหมดไปเยอะแล้ว เอาไว้ไปกินในรถด้วยเนาะลุงเนาะ ครับลูก หมดแล้วขอบคุณครับก่อน เสียงดัง โอ้หมดไปเยอะแล้ว อ่า หมดแล้ว เดี๋ยวก็เดินทางแล้วนะคะ เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ ครับคนเก่ง อ่าถุงหายไปไหน อันนี้ไว้ให้น้องเหลือครึ่งนึง
ขอบคุณค่ะ
ไม่ทิ้งด้วย อ่าสวัสดีค่ะแม่แม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้มาส่งหนุ่มน้อยนะคะ ขึ้นรถนะคะ เพื่อที่จะไปอยู่บ้านหลังใหม่ไปอยู่ที่ใหม่นะคะ ไปเติบโตนะคะ อยู่ข้างหน้านะคะ คุณแม่จ๋าอยู่ที่กระบี่นะคะ ขุนทรัพย์ก็เพิ่งมาจากที่กระบี่น้องก็จะไปที่กระบี่ ครับอ่า สวัสดีครับ ครับอุ้ยเก่ง เก่งที่สุดเลยลูก เก่ง อุ้ย รอไปทานในรถนะคะ ครับก่อนจะไปแล้ว เก่ง อ่า สวัสดีนะคะแม่แม่จ๋า